สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung นะครับในเกม Minecraft mod เอาชีวิตรอด 6.5 กันอีกแล้ว ซึ่งถ้าคุณเห็นว่าข้างหน้าผมมีอะไรใช่ไหมเราจะจัดการมัน ด้วยพลัง ฮ่ารอด นี่คือวันที่สบายจริงๆ เราก็ได้ของโกงเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาถามนะประมาณ8ตัวเหมือนเดิมนะครับ ที่เราจะเสกบอสออกมา แค่3ตัวพอ 3ตัว3ชนิด เรามันตีกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เรามันฟาดกันไปแบบนั้นแหละ ทำไมสกิลตันตายไวอย่างเลย อ๋อมันเป็นบอสนั่นนี่หว่า นี่นะครับ เราจะฆ่าไอ้ซอมบี้ตัวนี้ด้วย การใช้ดาบโง่ๆนี่ตีมันเรื่อยๆ น่าเบื่อเหลือเกิน การฟาร์มบอสอะไรพวกนี้ โดยเฉพาะไอ้พวกบอสที่มีเลือดเยอะ โดยพลังแห่ง โดนพลังแห่งเทพปีศาจไปซะ มีบอสเขียวอยู่น่าจะ2ตัวเหรอ บอสเขียวกี่ตัวกันแน่เนี่ย เหลือแค่2ตัว เหลือแค่ตัวเดียวแล้วแหละ แกน่าจะตายได้อีกไม่ช้าแล้ว เพราะดาบข้าได้เป็นแรง ข้าอาจจะต้องไปคราฟดาบมาอีก ต้องการเบเบขนาดกลาง15 อัน 15 อันบวกกับอีก25 3 40เราต้องการเบเบขนาดกลางน่าจะ40 อัน ถ้าประมาณ ก็40 อันแหละ40 อัน เบเบขนาดกลาง40 อัน เบเบขนาดใหญ่ 31แล้วเก็บของเยอะจริงๆเลย ไปอาวุธของที่จำเป็นกับเรามาซะ จงออกมาของที่จำเป็นต่อเรามากที่สุดณตอนนี้ ที่เก็บของจุ๊บ ไปได้เวลาแล้วที่เราจะ เก็บของช้ากันเหลือเกิน โอ้เก็บช้ามาก ไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่ดีเลย เราจะเก็บของที่เราไม่ต้องเก็บ เอาไว้เราจะเอาของที่ เหลือมาที่เราออกไป อันนี้ด้วย นี่แหละ เก็บทีละอันเพื่อ ขอเป็นกองเป็นกองเดี๋ยวเราก็เก็บได้แป๊บเดียว จะทำทำไม วะ ประมาณนี้แหละ ประมาณสักหลายๆอัน ประมาณเท่านี้เก็บนี่ไว้ก่อน เอาไว้ให้มันแบบไม่ลกตัว อย่างแรกเราต้องใช้สิ่งที่ นี่ไงเจอแล้ว เพิ่มโชค เพิ่มโชคให้แก่เรา ชึบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ยเสียดาย อย่างไรเราก็ได้นี่มา3 อันแล้ว แต่ก็สีเหลืองแล้ว โอเคทำไมไม่ได้ของดีเลย แต่แค่เนี้ย มันได้น้อย มันไม่ค่อยดี มันแย่มากๆแย่เหลือเกิน อันนี้น่าจะต้องการสัก5อัน สู้สามนี้เราจะไปทำที่ขุดสุดแร่ก่อน ที่ขุดนี้ ทิ้งไป ทิ้งไปเลย ทิ้งไว้แค่อย่างเดียว ต่อไปก็ของที่จำเป็นกับเรากลับเข้าตัว เอามา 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 ไปทุกคนว่ากลับบ้านกัน เราจะว่ากลับไปที่บ้าน ในทางขึ้นนะ ได้เวลาคาบของแล้วนะ เดี๋ยวตัวน้อย เราต้องการ นี่อยู่ในนี้แน่นอน นี่เจอแล้ว ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนี้ อ๋อใช่ละถูกแล้วได้ละ ชื่อ อ๋อผิดที่หนึ่งผิดที่หนึ่งแค่นิดเดียวแค่นิดเดียวได้แล้ว ดาบ damage 17.5 เยอะกว่าเดิมตั้ง5 damage เยอะมาก เห็นชั้นนิดหน่อยก็โหดละ เราอยากเห็นช้าจังเลย ไม่นะเราไม่เห็นช้าหรอกเราจะไม่เปลืองเลเวลไปกับการเดินชาร์จของ จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปเราจะใช้ดาบนี้ในการไป ไล่ฆ่า monster อีก ของระดับโหดของระดับโกง ได้เวลาที่เราจะสร้าง ของกันมา โอ้ไป กี่ตัวแล้วนะ ชึบ ตีเราบูตายแน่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 